สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานเต้ชาวไร่สิพาไปเบิ่งสวนโกโก้แม่ใหญ่นางเด้อ
งานก็มาแล้ว สวนโกโก้ ปาติโท งามบัดตะนี่ โกโก้ ฮะ โอ้ สมพ่อใหญ่สุด พ่อใหญ่สุดแม่ใหญ่นาง มีฮอดหมาก หมากหยังน้อนี่ หมากงูเงี้ยวบ่นี่ งูเงี้ยวบ่ โอ้ เศรษฐกิจพอเพียง มีฮอดพริกบาดนี่ โอ้ โท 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 ปลูกหยังผสมแน่ล่ะเนี่ย โอ้ บักฮุ่งก็มี ปาด ไปดูงานมาเอาแบบเขาเลยบ่ เออ เอาโกโก้ก็ต่อยอดอยู่ตอนนี้เนาะ แต่ว่าแม่ง ได้จักเดือนแล้วเนี่ย
3 เดือน
ได้ 3 เดือนแล้วบ่
เดือนมาวันที่ 7
โอ้ โอ้ พริกแม่ ฮะ
ข่อยอะ เอาแม่มากินกันดอก
เอาหยังทิ่ม
ขุดออกแล้ว ปลูกใหม่แล้ว
โอ้ย มีเพลงใหม่มันฟังพร้อมเด้อนี่ เบ้อ อันเบี้ยมาสามก็คือบ่เป็นตางามแท้วะ
เอาออก
ฮะ
อันนี้เอาออกตัวนี้
เด้
ขุดออก
โอ้น่ะ
เอาอันใหม่ใส่
โอ้ โอ้ บักพริก สวนเศรษฐกิจพอเพียง
หมู่มันสูงแต่เขาก็ขึ้นแตกเนาะ หมู่มันสูง
พ่อใหญ่สุดไปไสล่ะนี่
โอ้ย ไปหม่องเพิ่นมักพุ่นล่ะ
โอ้ ไปหม่องมัก บาด มีฮอดกกกล้วย
หมู่มันแตกมันกะ
เออ
เป็นพุ่มเนาะ
เออ เออ โอ้ เอาห้องเถาพัดคืองามแท้ ได้จักเดือนแล้วของเพิ่น
5 เดือนเขาแล้ว
โอ้ ปลูกกล้วยพร้อมเด้อค่ะ
ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะ บ่ทันได้ขายโกโก้ก็ขายกล้วยเด้อค่ะ
กล้วย
เออ ขายแน่แจกแน่ โอ้
มันเป็น
พริกก็งามอยู่ มันพริกอีหยังนี่คือเป็นจังซี่
ไม่เลี้ยงกล้าให้
ฮะ
พริกไม่เลี้ยงกล้า
โอ้
น้องชายเพิ่นปลูก
อ๋อ อันนี้มาส้มสวนแม่ยายนางเด้อ เออ เออ พาแม่มาส้มสวนแม่ยายนาง ส้มสวนโกโก้ โอ้ ฮะ
ผู้ใด
ไป
เจ้าลงนั่น
เออ ลงนั่น เฮ็ดคลิปให้เขา
ปลูกใหม่
ปลูกมื้อนี้ตินี่
ปลูกมื้อนี้
อ๋อ
ต้น
อ๋อ
เร็วๆ ว่าสิไป
เออ พุ่นกับป่าไม้เศรษฐกิจเด้อ ใส่อย่างดีวะ
บ่ ขุดออกต้นนี่
ติ
ยังฝนตก
น้ำมันหงแม่นบ่
น้ำหงมันลงเขา
มีบ่ล่ะ มีหน่วยบ่ เออ เอาเป็นตาได้กินอยู่ตัวล่ะ เออ ไป เออ อันนี้ข้าวแม่ยายนาง งามมีแต่ดอกหญ้า ถอกออกมาจักสิเป็นหญ้าหรือเป็นข้าวเด้อ แล้งกะแล้งคักโพด เออ เออ สิได้กินอยู่เด้นี่ ตายแท้ๆ มึงสิไปให้ลูกมึงเฮ็ดจั่งใด มันสิไปถากป่าบักนัดกูเด้ มึงเฮ็ดเป็นคิวไว้เด้อ กูว่า ฮะ ฝนก็บ่ตก
เราหมดยางจั่งใดบ่ มาเศร้า เราก็จะไปฉีดให้
เฮ็ด
เขาเด้ บ่มีหญ้าเด้ทางนี้บัดนี้
เออ
มันเป็นขี้ดิน นาดันใหม่
นาดันให้มันเสมอติ
นาดัน มันแท้แต่ง ตะกี้เป็นสามคลองเนาะ ของมีหน่อย
เออ บัดนี้ดันเฮ็ดสองคลองติ
สอง เออ ทางนี้มันดี น้ำตะกี้
ฮะ
ถนนมันไม่ดี
เออ
มันไม่นั่น
ก็เลยเฮ็ดเอา